เหล่านี้นะครับ จะเป็นกระถางที่เราปักชำไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ มันขึ้นง่ายมากครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Prom Garden Family แล้วก็พ่อทิศนะครับ อ่าอย่างที่เห็นไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ที่แบบสวยงามมากเลยนะครับนะเป็นได้ทั้งไม้ประดับในสวนของเรานะครับ แล้วก็สามารถกินได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของต้น ชบาเมเปิ้ลครับ นะต้นชบาเมเปิ้ลเนี่ยเขาจะเป็นไม้ที่อยู่ใน ตระกูลเดียวกับกระเจี๊ยบแดงนะครับ แต่ใบเขาจะสวยมากนะครับเขาจะมีใบลักษณะคล้ายใบเมเปิ้ลของเมืองนอกนะครับนะก็เลยทำให้เขาได้ชื่อว่าเป็นชบาเมเปิ้ลนะครับทีนี้ในส่วนของ เมเปิ้ลเนี่ยมันปลูกยากในในไทยเนาะส่วนใหญ่จะต้องเป็นใน สถานที่ที่มีอากาศที่แบบหนาวเย็นนะครับนะถึงจะปลูกได้นะฮะแต่ว่าในส่วนชบาเมเปิ้ลเนี่ยมีความสวยไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็ปลูกได้ใน ทุกพื้นที่เลยของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ นะ วันนี้จะพามาดูในส่วนของการขยายพันธุ์นะครับ ทำได้ง่ายมากๆเลยครับ ชบาเมเปิ้ลนะครับ ที่บอกว่ากินได้นะครับ ก็ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับนะเราก็จะสามารถเอาไปกินเป็นผักสลัด ผสมผสมกันเพื่อเพิ่มรสชาติได้นะครับ แล้วก็หรือเอาไปทำอาหาร อย่างอื่นก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวเขานะครับ วิธีการขยายพันธุ์เนี่ยเราจะใช้เป็นวิธีการ ปักชำนะครับปักชำกิ่ง นะเราก็เลือกกิ่งที่เขา แก่ พอสมควรนะครับ ไม่ได้แก่มากเกินไป แล้วก็ไม่ได้กิ่งอ่อนเกินไปนะครับ ถ้ากิ่งอ่อนเนี่ยก็จะ ปักชำไม่ขึ้นนะครับก็จะเน่าตายแล้วก่อนนะ เดี๋ยวผมเลือกกิ่งก่อน ตัดเลย นะครับ ในส่วนของกิ่งที่เราตัดไปแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาก็ แตกใหม่ นะ สักสองกิ่งแล้วกันเนาะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับ แล้วก็พอแตกแล้วก็จะเป็นพุ่มสวยขึ้นด้วยนะครับ ท่านี้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอาไปทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อได้กิ่งมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการลิบกิ่งนะครับ ลิบกิ่งอ่อนๆนะครับ นะ ลิบใบ ให้หมดเลยนะครับ ลิบให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือแต่ ก้านเขาอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเตรียมดินนะครับ เมื่อกี้ตัดไว้สองกิ่งนะครับ แล้วก็มีกิ่งหนึ่งก็ค่อนข้างที่เกือบจะอ่อน แต่ก็จะ ผมจะลองปักชำเนาะ ทดลองดูนะครับ อาจจะขึ้น นะครับ ก็แก่พอสมควร แต่ก็กิ่งเล็กกว่าอีกสองอันที่เราเลือกไว้นะครับ ดิน ในการปักชำดินทั่วไปเลยดินถุงนี้เลยครับ ผมใช้ผสมกาบมะพร้าว สับนะครับ แล้วก็ มูลไส้เดือน นะ เป็นสารอาหารเผื่อว่าเขามีรากแล้วเขาจะได้มีอาหารไว้กินด้วยนะครับ นะ ก็ ง่ายมากเลยครับ ตอนที่เราตัด ใบอะไรเขาออกหมดแล้วเนี่ยนะ เราลอง ก่อนที่จะปักชำนะครับ เราดูด้วยนะ นะครับ ให้ดูว่า ใบที่เขาขึ้นเนี่ย ลำส่วนลำต้นเขาจะอยู่ด้านนี้เนาะ ใบมันจะมีใบเล็กๆนิดนึงนะครับ มันจะชี้ขึ้นนะ นะครับ ก็อย่าเอาในส่วนปลายชำนะครับ อย่าหาทำแบบนั้นนะครับนะ ก็สังเกตนิดนึงตอนที่จะปักชำนะครับ นะ นะ จิ้มลงไปเลยปึ๊บ แบบนี้นะครับ นี่ นะครับนะจะเห็นใบชี้ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ จิ้มลงไปเลยปึ๊บอ่า นะครับ อันนี้เป็นส่วนของกิ่งทดลองนะ ผมจะลองดูนะเผื่อจะขึ้นนะครับ เสียบลงไป นะครับ จากนั้นก็รดน้ำครับรดน้ำ นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปไว้ในที่ที่มีแสงนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องตากแดดนะครับ จนกว่าจะใบเขาจะแตกขึ้นมาดูแข็งแรงแล้วรากเดินดีแล้ว เราก็เอาออกแดดเลยนะครับ เพราะว่าชบาเมเปิ้ลเนี่ยเป็นไม้ที่ชอบแดดมากนะครับ ยิ่งแดดมากเท่าไหร่เนี่ยเขา ต้นและใบเขาก็จะสวยมากขึ้นเท่านั้นเลย ก็จะแดงแป๊ดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงลำไรหรือว่าโดนแดดไม่มากเนี่ยใบเขาจะค้ำๆหน่อย ไม่แดงไม่ไม่แดงแป๊ดไม่สวย ตรงนี้นะครับจะเป็นกระถางที่เราปักชำไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ มันขึ้นง่ายมากครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นะเราก็ขยายพันธุ์เขาได้ง่ายๆนะครับ นะ เอ่ออย่างที่บอกว่าตอนเอาไปทำอาหารเนี่ยเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีวิตามินซีสูงนะครับแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งนะครับนะเพราะฉะนั้น มีประโยชน์ด้วย แล้วก็ เอ่อ สวยด้วยนะครับ ที่บ้านก็เลยชอบกันมากเลยนะครับสมควรที่จะขยายพันธุ์ให้เยอะๆมากๆเลยเราก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับลองปลูก ลองอ่าขยายพันธุ์ดูนะครับสำหรับคนที่มีแล้วนะครับนะก็จะมีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามาอยู่บ่อยๆนะครับว่ามันคือต้นอะไรนะครับแล้วก็อ่าก็วันนี้ก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะครับแล้วก็รวมถึงวิธีการขยายพันธุ์ก็ด้วยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่สนใจนะครับจะลองหามาปลูกแล้วก็ลองขยายพันธุ์ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด follow กด subscribe ให้น้องพร้อมทุกช่องทางเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ